2 สัปดาห์เต็มแล้วนะคะสำหรับสงครามอิสราเอลฮามาสยังเต็มไปด้วยการโจมตีโดยเฉพาะทางอากาศอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งปรากฏว่ามีความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากการสู้รบในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 6,000 คนเข้าไปแล้ว
บรรยากาศในกาซาซิตี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะท่ามกลางการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องในบริเวณดังกล่าว
แน่นอนคนไทยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดเนี่ยทางกต.มีการยืนยันยอดคนไทยในอิสราเอลที่เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก1คนเมื่อวานนี้นะครับรวมแล้วก็30คน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างโกดังนะฮะวันนี้
กอง
ก็
ข้างกอง
โกดัง
ตอนนี้อยู่โกดังนะฮะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า มีเรื่องการสู้รบ
ค่ะ
เรื่องของสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นนะตอนนี้แล้วคนไทยเนี่ยยังไปอยู่ในพื้นที่นั้นอีกเยอะ
อ๋อ เป็นแรงงานหลักเลยก็ว่าได้นะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณ30คนแล้วนะคนไทย
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
เสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องสงครามขึ้นมาผมไปนึกถึงเรื่องของดาว9ยุค
ใช่ครับ อ่ะ
ซึ่งยุคที่
อ๋อ
9เป็นยุคที่เขาบอกว่าจะเกิดสงคราม
ก็คือยุคนี้แหละใช่ไหม
ยุคนี้แหละมันกำลังจะเข้าปี67แต่จริงๆอ่ะมันน่าจะเปลี่ยนเป็นยุคที่9ไปแล้วในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคราวนี้ผมถามอาจารย์เต้เรื่องดาว9ยุคก่อนคราวนี้ดาว9ยุคเราจะนับกันยังไงเรื่องของดาว9ยุค
ใช่ใช่ คือโดยง่ายๆเลยคือยุคหนึ่ง20 ปี
ยุคที่1มี20ปี
ยุคที่สองก็20 ปี
ก็รวมกันเป็น180ปีเท่ากับ1 รอบ
180 ปีหนึ่งรอบ
พอถึงยุค9ต่อไปเป็นยุคที่1ต่อ
ยุคที่หนึ่งต่อ
อ๋อมันเป็นรอบแบบนี้เป็น circle อย่างนี้
รอบใช่คราวนี้มันก็จะแบ่งอีกว่าเป็นยุคบนยุคล่าง
อ่าฮะ มียุคบนยุคล่างด้วย
ใช่
1 2 3 4 5 เป็นยุคล่าง
อ่า ห้าไม่นับ
5ไม่นับ1 2 3 4เป็นยุคล่าง
ห้าไม่นับ ใช่ใช่แล้วก็มียุคบนแต่คราวนี้มันก็จะมีการสลับแล้วแต่สูตร
ครับ
บางสำนัก
อ่าฮะ
แต่คราวนี้ถามว่ายุคเก้าโดยปกติมันเขาเรียกว่าเป็นยุคแห่งการปฏิวัติยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง
อ่า
เป็นในลักษณะนั้นคือเปลี่ยนจากยุคหนึ่งมาอีกยุคหนึ่ง
ครับ
หรือแบบถ้าเราให้เห็นภาพก็เหมือนแบบยุคก่อนที่เป็นปฏิวัติอุตสาหกรรมจาก
อืม
จะเป็นรถแบบเขาเรียกอะไรระบบแหนบ
อ่า
ม้าเทียมเกวียนก็
อ่า
ครับ
มาเป็นเครื่องยนต์สันดาป อันเนี้ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย
เอาอย่างของเรานี่กำลังจะเข้ายุค9แต่จริงยุค 8เปลี่ยนไปแล้วนะนั่นเรื่องของรถไฟฟ้าเกิดขึ้น
อ่ะ ยุคแปดเปลี่ยน ใช่ก็เกิดขึ้นอย่างถามว่าถ้าเราย้อนคุยเมื่อ20
อ่าฮะ
ปีเรื่องรถไฟฟ้าเขาบอกแมงบ้า
เอ
แมงบ้าไม่มีหรอกมีไหน
อ ถูกต้องถูกต้อง
ยัง
20ปีที่แล้วโทรศัพท์เนี่ยยังรู้สึกว่า
เป็นกระดูกหมา
โอ้ยเพจเจอร์อยู่เลย
มันยากมากนะ
ใช่
ราคาสูงมาก
เป็นอย่างนั้นอยู่เลย
ใช่
แล้วการที่จะบอกว่าเราจะคุยกันผ่านกันโดยเห็นหน้าเห็นตากันนี่โอ้โห
ใช่
มันเพอเจอมาก
ไม่มี
เพ้อเจ้อมากนะ
ใช่ไหมเออ
ใช่
พอถึงยุคนี้ยุค9คือยุคที่เปลี่ยนแปลงเป็นธาตุอะไรยุค9
ยุคเปลี่ยนแปลง ยุคเก้าธาตุไฟครับ
ธาตุไฟ
ยุคเก้าธาตุไฟโดยเกือบทุกสำนักเลยเป็นธาตุไฟไม่เหมือน
อ่าฮะ ครับ
อันอื่นๆ
อ่าฮะ
ไฟมันเผาผลาญทุกอย่างคราวนี้เราก็ต้องดูว่าในยุคเหล่านี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างซึ่งบางคนบอกว่าอ่ะพอสมมุติปี67เข้ายุค9
อืม อืม อืม
ก็คือโดยสมบูรณ์บอกไม่ใช่มันจะมีช่วงก่อนหน้าช่วงหลัง
ก็อย่างที่เกิดขึ้นมาก็คือเรื่องของโควิด
อ่าใช่
อาที่เปลี่ยนไปเยอะ
โควิดนี่คือการเปลี่ยนยุค
เปลี่ยนยุค
เปลี่ยนไปเยอะเลย
ถ้าย้อนไป 20 ปีที่แล้วปี46 47ก็
46
ใช่สึนามิ
เกิด สึนามิ
อาคือทุกรอบ20ปีจะมีการล้างทีหนึ่ง
จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจะมีการเสียชีวิต
ใช่
อืม
เยอะอย่างนี้ละกัน
อ่า
อา
และมีปัญหาที่เกี่ยวกับทั่วโลก
ใช่
อ่าฮะ
เป็นอย่างนี้แต่คราวนี้ถามว่าแล้วมันสัมพันธ์อะไรกับเราก็คือ
อืม
ถ้าให้เห็นภาพคือเขาเรียกเป็นการคัดตัว
ผู้ถูกเลือก
บุคคลเนี่ยผู้ถูกเลือกให้
อุ้ย
เหรอเฮ้ยฉันเป็นผู้ที่ถูกเลือก
ไปสู่ดาวยุคใหม่
ยินดีด้วยนะครับคุณอ๊อฟอ่าฮะ
ก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นการที่จะคัดคนให้ไปสู่ยุคใหม่
ครับ อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหตุอย่างเงี้ยวุ่นวายทั่วโลก
ครับคราวนี้ผมถาม เกิดสงคราม
ค่ะ
ผมไม่รู้ใครถูกใครผิด
สงครามอะ
มีการสู้รบกันขึ้นมา
เออ
อืม
พอเกิดการสู้รบขึ้นมา
มันมีแต่เสียกับเสียอยู่แล้ว
คนนี้ฆ่าคนนี้
อืม
คนนี้ป้องกันตัวหรือคนนี้ป้องกันตัวเราไม่รู้
อืมต่างคนต่างป้องกันตัวเองล่ะ
อืม
แล้วใครบาปใครไม่บาป
อืม
อืม ก็ใครฆ่าคนนั้นก็บาปแค่นั้นแหละ
อุ้ยเหรอ
ก็จบเลย
ไม่สนใจว่าถูกหรือผิด
เออไม่มีถูกไม่มีผิดประหาร
เพราะฉะนั้นถ้าฆ่าคือผิดทันที
ฆ่าก็บาป
ก็ประหารชีวิตรู้ว่าชีวิตนี้มีชีวิตรู้ว่าเราฆ่าไปแล้วเขาจะสิ้นซึ่งชีวิตมันก็ผิดอยู่แล้ว
อา
ผมถามอาจารย์เต้เลย
อ่า
ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอาจารย์เต้อยู่ฝั่งหนึ่งผมกำลังจะฆ่าอาจารย์เต้อาจารย์เต้ต้องป้องกันตัวไหม
อ่า อ่า ก็ป้องกันตัว
โดยที่ผมมีมีดแต่อาจารย์เต้มีปืน
อ่ะ ก็ถ้า
แต่ต้องทำไง
ในมุมผมอาจจะยิงลงพื้นยิงขึ้นฟ้าถ้าเราอยู่ในสภาวะที่อย่างเช่นอยู่ในกรุงเก่าปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็โอเครับตามหน้าที่ก็ทำ
อา
ต้องทำ
ต้องทำอัน
มันมีหน้าที่
อืม
เนี้ยหนีไม่ได้แต่
แหละเนาะ
อืม
ในกรณีที่ รถชนกันปึ้ง
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งมาปุ๊บถือมีดถือไม้
มึงเก๋าเหรออย่างเงี้ยไม่ได้
ซึ่งอันเนี้ยมันเคยเกิดกับผมก็จอดรถเสร็จในซอยมิตรคาม
อย่างนั้นป่ะ อ่า ครับ
จอดรถเสร็จปุ๊บ เปิดหลังรถหยิบ
อ่า
ไม้
เบสบอล
คมแฝก
โอ้คมแฝก
เจไม่ได้นะคะ
คมแฝกเอ้ยจริงๆผมจ้างช่างไม้ที่โรงเรียนทำให้เลยหนึ่งอันเปิด
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืมอืม
อ่ะมึงว่ามายังไงนั่นคือเมื่อก่อนแต่พอเราศึกษามากขึ้นมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ถ้าเราทำไปมันอันตราย
อ
อ่า
อันตรายหมายความว่า
าใช่
กรรมนั้นก็ตกแก่เรา
อ่า
ก็ไม่ละเดี๋ยวนี้ถ้ามีเรื่องมีแล้วกูหลบก่อน
ใช่มัน
อ่า
หนีก่อน
อันตรายค่ะ
เป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นคือต่อให้เกิดสงครามณเวลานั้นอยู่ต่อหน้าเลยไอ้นั่นถือมีดมา
ใช่ อ่ะ
ตัวต่อตัวแล้วไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว
อ่ะ
จานเต้วิ่งหนีเลย
ก็ไม่ถ้าเราอยู่ในสถานะหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเช่น
สมมติเราเป็นทหารอยู่
อ่ะถ้างั้นก็ต้องสู้กันไป
ยิงตายไหม
ก็ยิงแต่ถามว่ากรรมนี้เกิดอะไรกับผมเกิดชาติหน้าฉันใดหนึ่งผมอายุสั้น
อืม อืม
อันนี้แน่นอนทำให้คนอื่นตายเราจะอายุสั้นทันที
อ๋อ อ่า
แต่อย่างน้อยเรายังมีแผ่นดินยืนค่ะเพราะ
อ่า
อ่า
เราช่วยปกป้อง
ใช่
ถ้างั้นผมถามอาจารย์เต้แล้วนะผมถามคุณบ้าง
ประเทศบ้านเกิด ค่ะ
ถ้าสมมตินายทหารมา
กรี๊ดใส่เลยค่ะ
สมมติถ้าเขาจะเอามีดมาฆ่าคุณแล้ว
ค่ะ
คุณทำไงวิ่งหนีไหม
ไม่หนีคือตายก็ต้องตาย
คุณรู้บาปบุญคุณโทษอยู่นะ
อืม
คุณจะต้องทำไง
อืม
ก็ตายก็ต้องตายอ่ะแต่ถามว่าจะฆ่าเขาไหมก็ไม่ฆ่า
ใช่
จริงป่ะ
หนูใจไม่เด็ดขนาดฆ่าเขาได้อ่ะวิธีการปราบศัตรูอะค่ะมันไม่ใช่วิธีการฆ่าวิธีเดียวเสมอไป
คุณจะต้องทำไง
ปลดอาวุธเขายังไงก็ได้จับเขาเป็นเฉลย
ปลด พอปลดอาวุธเขาก็หักเลย
เพราะถ้าถามว่าหนูจะฆ่าไหมไม่ฆ่าหรอกไม่กล้า
ไม่ฆ่าอ่าฮะอันนี้ในแต่ละมุมมองซึ่งมัน
ใช่
อืม
ไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช
ไม่มี
่
แล้วแต่หน้าที่รับผิดชอบ
แต่ถ้าวันหนึ่งมีแบบมากันเยอะๆเลยถึงเวลาต้องสู้หรือ
เข้าไปซัดก่อนหมัดแรกที่เหลือเป็นไงช่างมัน
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขามีหน้าที่ของเขา
เราได้แล้ว อืม
ถ้าเขาแทงเขาก็บาป
เขาก็บาป
ถ้าเขายิงเขาก็บาปอันนี้ผมบอกนะถ้าสมมุติว่าเราเกิดศึกสงครามไม่ต้องเอาสองคนนี้ ไปเกณฑ์ทหารนะ
กายแล้วกัน
เพราะฉะนั้นคราวนี้มันเกิดภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นผมเห็นชื่อพี่อะไรนะ
พี่แจ๋ม
พี่แจ๋มเขาไปทำอะไร
เขาเป็นวีรสตรีของคนไทยใน
โอ้โหสุดยอดมากๆ
ฉนวนกาซาเลยนะ
คนไทยที่อยู่ที่นั่นตอนนี้ถูกยกให้เป็นฮีโร่แล้ว คือพี่แจ๋มกับพี่น้องคือคนไทยที่อยู่ที่นั่นค่ะ ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากแรงงานไทย สุดท้ายพี่แจ๋มก็เลยตัดสินใจ ขับรถฝ่าแนวกั้นของทหารเข้าไปช่วยแรงงานไทยที่ไม่สามารถออกมาจากแคมป์ได้
ไม่รอแล้วค่ะ แม่แจ่มกับแม่น้องบุกเข้าไปเอาเลยค่ะ ตอนนี้ทหารเปิดทางให้แล้ว ไปสวัสดีค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
คือพี่แจ๋มเนี่ย ขับรถตะเวนไปช่วยคนไทยที่กำลังหลบกระสุนหลบระเบิดเลยอยู่ตอนนั้น
สุดยอดเลยนะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่แจ๋มเนี่ยเหมือนเป็นแบบทหารเอกของแม่ทัพนะแม่ทัพคือใครรู้ป่ะแม่ทัพก็คือคุณแม่ของพี่แจ๋มเอง
ยังไง เอาทำไมอ่ะ
เพราะคุณแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลโคม่าอยู่ใน ICU
ครับ
พี่แจ๋มกำลังจะกลับไปประเทศไทยคุณแม่บอกว่าไงคุณแม่น่ารักมากคุณแม่บอกว่า
แม่อยู่ในไทย
แม่อยู่ไทยใน ICU
เหรอ
อืม
คุณแม่บอกว่า ไม่ต้องห่วงแม่แม่ยังไงก็ตายอยู่แล้วเพราะแม่เป็นหนักมากแล้ว
อืม อืม
ไปช่วยคนไทยในนั้นก่อน
อืม
พี่แจ๋มก็ตัดสินใจว่าฉันต้องช่วยคนไทยให้ได้ก่อน
อืม
จนกระทั่งขับรถตามเก็บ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 มาหมด
ไล่อยู่คนไทยอยู่ตรงไหนฉันแวะรับแวะรับ
แล้วก็ พอเสร็จแล้วเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
อืม อืม
ตีตั๋วขึ้นเครื่องกลับ
อืม
อืม
ได้รับโทรศัพท์จากทางประเทศไทยว่าคุณแม่เสีย
โอ้จริงๆคุณแม่ได้รับบุญนี้ไหม
แน่นอนค่ะก่อนตายด้วยยังไงก็เห็น
อืม
โอ้อันนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องเหตุการณ์ในเรื่องสงครามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะไปเกี่ยวกับดาวเก้ายุคหรือจะไปเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากำลังจะเข้าสู่ยุคเก้าจริงๆนะ
อืม เราควรเตรียมพร้อมยัง
เราควรเตรียมพร้อมยังไงอาจารย์เต้
ก็ในมุมผมก็มองว่าหนึ่งก็เรื่องเขาเรียกว่าอาชีพการงานการเงินต้องไม่ประมาทละ
อืม
เพราะว่าเราบางทีเราดีใจอุ้ยเราว่าหูย้ายกูใช้เงินเต็มที่ชิปเลยนะ
อืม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 
เพราะว่าหลังจากเนี้ยมันจะคัดคนไปเรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าดาวยุคหนึ่งอีก20 ปีข้างหน้า
อ่าฮะ
มันจะเป็นยุคที่สูงสุดกับสู่สามัญ
ก็คือ67ไปจนถึงประมาณ87
ใช่
2587
87
สูงสุดคืนสู่สามัญเทคโนโลยีทุกอย่างจะ
หลังจากไปเจอก็คือ Beyond to Basic หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ กลับกลายมาสู่ เขาเรียกอะไรเหมือนเช่นทุกคนเพาะปลูกทำกับข้าวเองทำอาหารเอง
อ่า
เริ่มแบบชีวจิตมากขึ้น
อ่า
อืม
คิดเทคโนโลยี
เทคโนโลยีไม่ได้หายไปแต่จะถูกพัฒนาไปทางเรื่องของเกษตร
ยังอยู่ การกินเกษตร
ชีวภาพ
เรื่องของอะไรต่างๆนานามากกว่า
อ่า จะกลายไปเป็นเทคโนโลยีชีวภาพมากขึ้นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่
อ่าฮะแบบนั้น
เนี่ย แบบนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวที่อาจารย์เต้ว่าคืออย่าเพิ่งใช้เงินเปลืองนะ
อย่าเพิ่งใช้เงินเมืองคือพยายามดูว่าเราจะใช้อะไรทำอะไรอย่าเพิ่งคิดว่าไปวาดฝันกับโลกอนาคต
อืมอืม ครับ
ว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวเราจะซื้อนั่นสร้างนู่นสร้างนี่
อืม
อะไรที่ชะลอได้ชะลอ
อืม
อะไรที่แก้ได้แก้ถายังไม่ต้องซื้อใหม่ก็ไม่ต้อง
อื้ม อืม
ยกเว้นนอกจากว่าโอเคมันมีเงินที่คุณได้โบนัสมาแอบมาหรืออะไรมา
อืม
คุณก็ซื้อไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าประมาท
อืม ครับ
ประมาทไม่ได้เพราะอันนี้ คือจุดเสี่ยงจุดอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป
อืม ครับ
จริงๆอ่ะถ้าจะดีสุดอ่ะสงครามมันไม่น่าเกิดตั้งแต่แรกถูกไหมมันไม่ควรทำให้เกิดตั้งแต่แรก
อืม ครับ
แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงก็ หนึ่งคือเลยค่ะต้องมีความรู้ก่อน
อืม
พอมีความรู้แล้วสองก็ต้องมีสติ
ครับ
แล้วเอาความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยใช้สติกำกับให้ได้
อืม
อืม
ว่าเราต้องศึกษาเรื่องอะไรควรศึกษาเรื่องอะไรไม่ควรศึกษาเรื่องอะไรแล้วก็
อืม
ใช้สติอยู่กับทุกวันว่าต้องไม่ประมาทในเรื่องนั้นไม่ต้องประมาทในเรื่องนี้หรือว่าวางแผนอะไรให้มันรอบคอบมากขึ้นในการใช้ชีวิต
อืม อืม
มันก็น่าจะช่วยได้
อืม
อืม
มี
อย่าประมาทกำลังจะ
ใช่
ใช่
เข้ายุค9เป็นยุคแห่งธาตุไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมาแน่นอนในเรื่องของพลังงานมาแน่นอนแต่ตอนนี้เป็นพลังงานแบบในรูปแบบใหม่
ใช่มา รูปแบบใหม่
พลังงานสะอาด
เห็นและไฟฟ้ามาแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยู่ให้ถูกยุคควรขายอะไรยุค9ควรขายอะไร
ไฟฟ้ามา ถูกต้อง คือถ้ายุคเก้าอ่ะ
อ่ะ
ถ้าจะขายจริงๆอ่ะผมมองอย่างนี้ว่าขายที่เป็น พวก beyond พวกของที่ไปสู่อนาคต
อ่า อ่าฮะ
แต่อย่าไปลงทุนในประเภทที่สิ่งที่วาดฝัน
อืม
เช่นสมมุติว่าตอนเนี้ย
อ๋อ ทัวร์ไปดาวอังคารเนี่ยเหรอ
พลังงานทดแทนมา
อืมก็ต้องไปทำโซลาร์เซลล์
อ่ะ ก็ทำโซลาร์
อ่
โอ้ยเดี๋ยวมีคนขาย
เซลล์
า
แข่งกับผมเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่ก็ต้องพัฒนาการว่าเฮ้ยถ้าในเมื่อพี่ทำอย่างสมมติผมคิด
อ่า
ผมจะไปทำทำไมอ่ะก็ผมก็เป็น
อ่า
เอาซอสพี่เจไปดิ
dealer ไป
เออเออเออ
เออก็จะไปทำแข่งทำไมให้เหนื่อยก็
อ่า
อ่า
ในเมื่อเรามีนี้อ่ะพี่ผมอันนี้ผมขอเป็นตัวแทนภาคอีสาน
อ่า ครับ
อ่
อย่างเงี้ยก็ง่ายกว่า
อ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากจะเป็น
า
dealer ผมเนี่ยก็สามารถ โทรมาหาผมได้เลย
ขายของสุด
เออ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยละกันนะฮะกับคลิปนี้นะฮะกับ
อันนี้จริงๆอย่างนั้นจริง เออ
Hello Solar นะฮะคิดจะติดโซลาร์เซลล์นึกถึง Hello Solar นะฮะราคาเริ่มต้นแค่แสนนิดๆเท่านั้นเอง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากประหยัดพลังงานโทรหาผมเลย Hello Solar ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ